เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ที่เคารพครับ กับผมนายจักรพันธ์อาจสาลี ตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านแต้มะหรีนาดี ตำบลกุง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเคมี จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ อุบลราชธานี บรรจุรับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกวิทยาศาสตร์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ โรงเรียนบ้านกุดเรือ ตำบลกุดเรือ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านกุดเรือ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ย้ายตามคำสั่งศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ให้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ณ โรงเรียนบ้านแต้มะหรีนาดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการแยกสารสารผสม ด้วยวิธีการกรองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ Problem Based Learning ด้วย อี พี พี ซี Model วิทยาศาสตร์ เป็นศาสตร์ความรู้ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้มีความทันสมัย ทันโลกที่มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ยิ่งในยุคโลกาภิวัตน์ การเรียนการสอนจะหยุดนิ่งไม่ได้ นักเรียนจะนั่งฟังอย่างเดียวก็ไม่ได้ ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและประยุกต์ให้เท่าทันยุคสมัย ซึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่สาระตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบไปด้วย สาระที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพ สาระที่สอง วิทยาศาสตร์กายภาพ สาระที่สาม วิทยาศาสตร์ อ่า โลกและดาราศาสตร์ สาระที่สี่ เทคโนโลยี ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในยุคก่อนหน้า จะเน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบสื่อสารทางเดียว คือการสอนแบบแพสซีฟ โดยครูเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ฝ่ายเดียว นักเรียนนั่งฟัง จดบันทึกตามเนื้อหาที่ครูสอน ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ส่งผลให้นักเรียนไม่เกิดการเรียนรู้ที่ถาวร ไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้ตามคำสอน เนื้อหา แต่ไม่ได้เรียนรู้จากของจริง ทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียนไม่ปรากฏชัดเจน คุณภาพนักเรียนดูด้อยค่าลง กระผมจึงเล็งเห็นความสำคัญในการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง โดยครูทำหน้าที่เป็นโค้ช ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ และให้คำปรึกษา กระผมจึงนำรูปแบบการสอนแบบ Active Learning มาปรับใช้ร่วมกับการสร้างนวัตกรรม ที่ใช้ปัญหาเป็นฐานด้วย อี พี พี ซี Model ในการจัดการเรียนการสอนในทุกหน่วยการเรียนรู้ ในกิจกรรมการเรียนการสอน จะขอยกมา หนึ่ง ชั้นเรียน คือการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการแยกสารผสมด้วยวิธีการกรองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก นั่นคือ ครูจะสร้างความสนใจ เร้าความสนใจโดยการใช้สื่อจริง ที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวัน มาเร้าความสนใจนักเรียนทำให้นักเรียนเกิดความสงสัย เมื่อนักเรียนเกิดความสงสัยจะส่งผลให้นักเรียนมีคำถามหรือเกิดคำถาม คำถามดังกล่าวนะครับ จะถูกนำไปตั้งในขั้นของปัญหา จากนั้นนักเรียนจะร่วมกันตั้งปัญหา วัตถุประสงค์และสมมุติฐาน นักเรียนร่วมกันตรวจสอบสมมุติฐานเพื่อแก้ปัญหาโดยการลงสู่การปฏิบัติ ทำการทดลอง ศึกษา จนได้ผลการปฏิบัติหรือผลการทดลองที่ชัดเจน นักเรียนก็จะนำผลการทดลองไปร่วมกันสรุป พร้อมทั้งตรวจสอบว่าผลการทดลองนั้นเป็นไปตามสมมุติฐาน และสามารถแก้ปัญหาจากข้อสงสัยได้หรือไม่ จากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มจะได้ออกมานำเสนอผลการศึกษาผลการทดลองของกลุ่มตนเองหน้าชั้นเรียน ครูและนักเรียนก็จะร่วมกันอภิปรายผลของนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ซึ่งนักเรียนและครูจะได้มีส่วนร่วมในการอภิปรายผลในครั้งนี้ ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว จะเห็นได้ว่านักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น ไม่คุยไม่หยอกล้อกันในขณะที่เรียนหรือหลับในเวลาเรียน ส่งผลให้ผลลัพธ์ที่เกิดกับนักเรียนเป็นรูปธรรม และนักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติกันอย่างทั่วหน้า เรียนรู้จากประสบการณ์จริง แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ด้วยตนเอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนี้เป็นผลลัพธ์ที่ถาวร นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ ขอบคุณครับ